สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนเนาะจ้ะมาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแมงปอ ต่อโดยแนวทางคุณหญิงงามใจ แนวทาง3โตใบสมในตำนานยายแลเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง10โตกันยายแลเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ชุด 3 ตัวบนที่เพิ่นให้มาก็คือ 794 793 730 630 620 และ 692นะจ้า ชุด 3 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 794 730 630 และ 620จ้าสำหรับโตเน้นให้เนาะจ้าต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวบนล่างเพิ่นก็ให้ไปที่ 94 93 92 40 30 20 38 26 และ 15จ้ะชุด 2 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 94 93 30 22 38 และ 15เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้เนาะจ้ะ94 93 30 20 38 และ 15 แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักหนึ่งนะพี่น้องเด้อเด่นหลักหนึ่งเนาะจ้ะชุด 2 ตัวก็คือ 10 12 14 15 16 18 และ 19เด้อจ้ะ10 12 14 15 16 18 และ 19 ต่อด้วยชุด 3 ตัว814 915 816 และ 918จ้ะ3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่914 2ตัวเม็ดเดียวก็คือ14เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียว914 2ตัว14แนวทางคุณหญิงงามใจ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุด3โตเนาะจ้ะใบสมในตำนานหวยเงินเทวดาเนาะจ้ะแนวทางชุด3โตรัฐบาลไทย2พฤษภาคม2566ซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก8กับหลัก6แล้วจ้ะชุด3โตก็คือ968 236 526 480 728 283 481และ384จ้า968 236 526 480 728 283 481และ384 3โต8หางเลยพี่น้องเด้อ3โตใบสมในตำนานหนุมานหวยเงินเทวดาจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2โต10หาง10โตกันแอดยายแล่เด้อพี่น้องเด้อให้ตัวเด่นไปที่หลัก8กับหลัก6เด้อพี่น้องตัวเด่นไปที่8กับ6เนาะจ้ะแนวทาง2พฤษภาคม2566ชุด2โต10โตกันที่เพิ่นให้มาก็คือ68 36 26 80 72 28 83 81 84และ96เด้อพี่น้องเด้อแนวทางชุด2โตแอดยายแล่แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแมงปอแนวทางคุณหญิงงามใจชุด3โตใบสมในตำนานเนาะจ้ะแนวทาง10โตกันแอดยายแล่แคปไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า